เดี๋ยวมาดู หกร้อย เฮด ตัวหนึ่งนิ้วนะครับ เทคนิคดูว่าลมมันอัดดีไหม ก็หมุนตรงนี้ดูเลยครับ ไม่โดยโดยไม่ต้องใช้ลมครับ นะอันนี้หมุนอีกทางนึงครับ F front อ่ะอันนี้คือเหมือนมันไม่สู้ลมครับ ลองหมุนกลับ อ่ะนี่ครับ มีสู้มือมีลมอัด ตีทางนี้ก็คือหมุนออกใช่ไหมครับ อ่ะทางนี้ไม่มีลมไม่อัด เพราะว่าคนละทางนะครับ อ่ะมาดูอีกทางหนึ่ง ตรงข้ามกัน อ่ะครับ ลองหมุนอีกด้านหนึ่ง อ่ะนี่ครับมันสู้มือ